สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้นั่นก็จะมาดูกันอีกทีนะครับผมว่า ทำไมเจ้าพี่โจรนี่พี่โจ๊กเรานี่ทำไมถึงเป็นที่ได้รับความนิยมกันนะครับ นี่ครับวันนี้ เข้ามาเขาบอกว่าเขาจะไม่มาอีกแล้ว อ๋อนี่นะครับ หน้ากากรุ่นนี้ เป็น2ชั้นนะครับนี่ชั้นนอกก็เป็นสีประหลอดเลื่อมๆแบบนี้นะครับ ชั้นในเขาจะเป็น หน้ากากสีดำนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ ค่อนข้างแน่นนิดนึง นี่นะครับ หน้ากากเขาจะซ่อนอยู่ตรงข้างในนี้นะครับ เวลาจะเอาหน้ากากลงก็ มีที่สวิตช์แว่นอยู่ด้านข้างตรงนี้ครับเนี่ยฮะ นะ ดันขึ้นเพื่อเอาหน้ากากลงนะครับนี่ครับ ลงมาละเวลาจะเอาหน้ากากขึ้นก็ดันลงมาครับนี่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เมาส์การ์ดตัวนี้จะสั้นหน่อยนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นั้นหน้ากากเขาจะล็อกแน่นกับตัวนี้เลยครับ เมื่อกี้ที่เปิดยากเนี่ย เขาจะล็อกติดกับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยล็อกไว้เลยครับ นี้เรามาดูลายกันดีกว่า อันนี้เป็น ลายพี่ตำรวจนะครับผมก็จะเห็นพี่โจรถือถุงเงินออกมาปล้นนะครับนี่พี่ตำรวจเราก็มาจับนะครับ แล้วก็พี่โจรเราจากหน้าละลื่นเมื่อกี้นี้ก็กลายเป็นถูกใส่กุญแจมือเป็นเรียบร้อยนะครับ อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นลายพี่โจ๊กเกอร์ของเรานะครับ ลายพี่โจ๊กเกอร์มี3สีนะครับ เนี่ยมีสีแดงครับ มีสีเทา สีเทานี่จะเป็นสีด้านนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นสีด้าน แล้วก็มีสีเขียวอีกสีหนึ่งนะครับ เนี่ยไม่ได้เอามาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่ชอบความหวานครับผมก็จะเป็นลายบ้านนะครับ นี่นะ ด้านหลังเขาจะเป็นลายรูปบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นความฝันนะครับผมว่ามีบ้าน โอเค นี่ก็ พากลับมาให้ดูนะครับ ก็เข้ามาไม่เยอะนะครับผมมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ